โอ้โห ใช้ครีมใหม่มาหน้าเด้งมากเลยค่ะคุณผู้ชม ข้างกระปุกเขาเขียนเอาไว้ว่า age defying ด้วยนะคะ เอ๊ะ แล้วคำว่า age defying ภาษาอังกฤษคำนี้หมายความว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Brady leads Buccaneers to Super Bowl win on home field หมายความว่า Brady นำทีม Buccaneers คว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ที่สนามในบ้านของตัวเองค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า age defying คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ เพื่อไปขยายคำนามอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะสะท้อนว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะ หรือคล้ายๆกับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นค่ะ ปกติแล้วคำว่า age defying มักจะไปปรากฏอยู่ตามข้างขวดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเพื่อลดริ้วรอย หรือชะลอวัยต่างๆนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างจากประโยคในข่าวนี้ที่ว่า Brady's age-defying performance, which earned him the Most Valuable Player award, brought the curtain down on what was perhaps the most challenging season the NFL has had to navigate because of the COVID-19 pandemic. หมายความว่า ศักยภาพแบบที่อายุทำอะไรเขาไม่ได้ของเบรดี้ทำให้เขาคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า ปิดฉาก NFL ในฤดูกาลแห่งความท้าทาย ที่ต้องจัดการแข่งขันขึ้นท่ามกลางการระบาดของโควิด-19 ค่ะ มาต่อกันที่คำกริยาที่ให้ความหมายคล้ายกันนะคะ อย่างคำว่า defy ซึ่งให้ความหมายว่า ท้าทาย ดื้อดึง หรือขัดขืนนะคะ ไปดูตัวอย่างการใช้คำว่า defy ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Biking in this neighborhood will remain dangerous as motorists continue to defy the new traffic regulation on lane sharing. หมายความว่าการปั่นจักรยานในย่านนี้ยังคงอันตรายอยู่ เพราะคนขับรถยังคงฝ่าฝืนกฎจราจรใหม่ ในการใช้พื้นที่ถนนร่วมกันอยู่น่ะ คำว่า defy ถ้าจะใช้ในรูปคำนามนะคะ จะใช้ได้ว่า defiance ตัวอย่างเช่น The school's principal was faced with a strong defiance from parents after he announced 100% online teaching plans. หมายความว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเจอกระแสต่อต้านอย่างหนักจากผู้ปกครอง หลังจากประกาศแผนการสอนแบบออนไลน์ 100% ค่ะ มาต่อกันที่คำว่า resist คำนี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะคะ ซึ่งให้ความหมายว่า ขัดขวางหรือต่อต้านค่ะ ตัวอย่างเช่น Janet finds the freshly baked cookies hard to resist, although she is already full. หมายความว่า Janet พบว่าคุกกี้อบร้อนๆจากเตานั้น น่ากินมากจนยากที่จะต้านทานไหว แม้ว่าเธอจะกินอิ่มไปแล้วก็ตามค่ะ มาต่อกันที่คำว่า blithely คำนี้เป็นคำวิเศษนะคะ ซึ่งให้ความหมายว่า การกระทำที่เกิดขึ้นอย่างไม่สนไม่แคร์ การกระทำที่เกิดขึ้นอย่างรื่นเริงสบายอารมณ์ หรือเกิดขึ้นอย่างไร้สติค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ The host was still within earshot when Kyle blithely complained about the food. หมายความว่าเจ้าของงานยังอยู่ในระยะได้ยินเสียงพอดี เมื่อคายบ่นเรื่องอาหารอย่างไม่สนไม่แคร์โลกขนาดนั้นน่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้นะคะ ด้วยคำคมจาก Walt Whitman นักคิดนักเขียนชาวอเมริกันซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า There is no week, nor day, nor hour when tyranny may not enter upon this country if the people lose their roughness and spirit of defiance. แปลให้เข้าใจได้ว่า ตราบใดที่ประชาชนไร้ซึ่งจิตวิญญาณแห่งการขัดขืน การครองอำนาจใต้บุคคลเดียวก็จะคืบคลานมาสู่ประเทศโดยทันทีค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ กับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ